ก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับแคะแซะแงะแล้วก็อยู่นี่ครับผม กองไม้นะครับผมตัดเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะต้องนะครับขัดนะครับผมขัดขอสะอาดขัดนะครับผมฮะ ขอไม่หันอากาศดอขัดนะครับผมนี่นะครับก็วิธีการขัดนะครับก็ไม่ยากนะครับแคะแซะแงะจะแนะนำอุปกรณ์ให้ก่อนก็แล้วกันนะ ครับอันนี้คือลูกหมูนะครับคือลูกหมูหรือหินเจีย นะครับลูกหมูหรือหินเจียนะครับก็เป็นของอิงโคอีกเหมือนกันนะครับก็ใช้นานแล้วนะครับ
ไม่ใช่
ฮะ
มีตัวเดียว
นะครับ <laughs> นะครับก็เขานานแล้วนะครับก็ใช้ดีนะครับนี่นะครับวิธีการนะครับเวลาเราซื้อนะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นระบบหมุนออกนะครับเหมือนกันนะครับนี่ครับแบบนี้นะครับอันนี้คือหน้าใหญ่นะครับ อันนี้หน้าเล็กหน้าใหญ่นะครับก็กระดาษ เขาเรียกอะไรกระดาษทรายนะครับก็จะเป็นลอกออกมาได้แบบนี้อันนี้นะครับสึกไปแล้วนะครับใช้นานจัดนะครับผมใช้นาน ใช้ดีจึงบอกต่อนะครับผมนี่ครับตัวนี้นะครับก็เป็นหน้าใหญ่หน่อยนะครับหน้าใหญ่นะครับใหญ่เท่าหน้าแคะแงะเลยนะครับก็อันนี้นะครับก็เป็นตีนตุ๊กแก เป็นเท้าตุ๊กแก
อ้าวซื้อยังไงอะต้องเอาให้ผู้ชมดูด้วย
นี่ครับนี่แบบนี้แบบนี้
อันไหนเขาเรียกเท้าตุ๊กแก
พี่นุ้ยดูกล้องดิ
อันไหนเขาเรียกเท้าตุ๊กแก
ตีนตุ๊กแก
นั่นแหละ
นี่อันนี้ก็เป็น เขาเรียกฝั่งไหนวะเนี่ยเรียกอันนี้นะครับ
ต้องให้ผู้ชมดูใกล้ๆ
นะครับ นี่นะครับก็ไม่เห็นกล้องไง ไม่งั้นก็หันหน้ากล้องมานะครับไม่อยากดูก็นะครับนี่ครับลักษณะเป็นแบบนี้นะครับแล้วทำการแปะเข้าไปแบบนี้นะครับก็จะมาขัดง่ายๆเลยนะครับอ๋อกระดาษทรายเบอร์อะไรนะครับนี่อันนี้เขามีขายนะครับก็อันนี้120นะครับเบอร์120เห็นไหมนะ120นะครับก็จะเป็นละเอียดละเอียดสักหน่อยนะครับเป็นหยาบก็มีนะครับเบอร์100นะครับเบอร์100นี่นำก่อนเบอร์หยาบนะครับนี่เบอร์100นะครับกลับหัวไหม นี่เบอร์ 100นะครับนี่เบอร์120ก็ละเอียดหน่อยนะครับจริงๆก็ใช้หมดแหละนะครับก็ไม่มีก็ใช้นะครับ
ค่ะ
จบไปนะครับสำหรับอุปกรณ์นะครับก็อันนี้นะครับแคะแซะแงะจะบอกให้มีขายตามตลาดนัดทั่วไปนะครับ แต่ลักษณะตอนนี้นะครับตลาดนัดก็ไม่ค่อยมีแล้วนะครับแถวบ้านแคะแซะแงะก็ ไม่ค่อยมีก็รอตลาดนัดก็แล้วกันนะครับก็ อันนี้นะครับก็ปั่นเข้าไปแบบนี้เลยนะครับง่ายๆนะครับวิธีการนะครับเราจะขัดนะครับก็เตรียมให้พร้อมนะครับยังไงก็อย่าลืมที่ปิดปากปิดจมูกนะครับผม ก็จริงๆนะครับก็เราก็ต้องใช้ทุกวันอยู่แล้วนะครับตอนนี้นะครับก็ปิดปากปิดจมูกไว้นะครับคนอื่นจะได้ไม่เหม็นปากเรานะครับ ใช่ไหมพี่นุ้ย นะครับก็ลักษณะก็เป็นแบบนี้นะครับใส่แล้วดูเท่นะครับผมไปที่อื่นใครก็จำหน้าไม่ได้นะครับ นี่นะครับผมก็สวยงามมาดูงานกันเลยแล้วกันนะครับ วิธีการขัดนะครับไม่ยากนะครับ ก็ถ้ามันเยอะขนาดนี้นะครับ เราจะดูด้านนะครับดูด้านหน้าด้านหลังนะครับแคะแซะแงะจะขัดทั้งสองด้านกันแล้วกันนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้พี่นุ้ยเห็นงานไหม
เห็นต้องเอาไปให้ผู้ชมดูใกล้ๆก่อนว่ามันเป็นแบบนี้
มันเป็นไม้ขนนะครับ โอเคไหม
โอเค
พี่นุ้ยซูมกล้องนี่ว่ะถอยไปไกลแล้วซูมกล้อง พี่นุ้ย นี่นะครับเอาไปให้ดูหน่อยเนียนขนาดไหนนี่นะครับดูเนียนไหมพี่นุ้ย
แล้วเนี่ยแล้วนี่ไง
นะครับผมก็
รูปได้เลยแต่อีด้านนั้นไม่กล้ารูป
นะครับ ก็ยังไม่ได้ขัดไง
ไม่กล้ารูป
นี่นะครับอีกด้านหนึ่งนะครับก็จะขัดให้ดูนะครับ ขัดให้ดูครึ่งเดียวก็แล้วกันนะครับผมนี่อีกครึ่งหนึ่งไม่ได้ขัดนะครับจะเห็นว่ามันสากๆนะครับแต่ด้านนี้นะครับเนียนกิ๊กเลยนะครับเนียนกิ๊กเลยนะครับ
ด้านนี้รูปได้
ฮะ
ด้านนี้รูปได้ด้านนี้รูปไม่ได้เส้นจะติดมือ
ใช่ อ่ะ ไม่ต้องรูปนะครับผมนี่นะครับก็อันนี้นะครับแคะแซะแงะนะครับก็จะเอามาให้ดูนะครับอันนี้จริงๆนะครับถ้าเป็นงานไม้แบบนี้นะครับแคะแซะแงะจะมีรถถัง นะครับรถถังก็คือ มันจะเป็นระบบสั่นนะครับผม ก็เหมือนกับว่าเอามา วางแล้วมันจะสั่นขัดไปเองนะครับผมแบบนั้นแคะแซะแงะก็มีนะครับทำไมไม่เอามาใช้นะครับผมแบบนี้นะครับ กำลังวัตต์ที่ปั่นออกไปนะครับปูดปูดปูดเลยนะครับผมก็คือใช้งานง่ายแล้วก็ไวนะครับ อย่างรถถังนะจะช้าหน่อยใช้เวลานะครับผม ก็นี่นะครับอันนี้นะครับแคะแซะแงะก็ เอามาฝาก FC หรือท่านผู้ชมนะครับที่ไม่มีความรู้ก็แล้วกันนะครับว่าใช้แบบนี้ก็ได้นะครับสะดวกดีนะครับถ้ามีหินเจียไม่ต้องไปซื้อรถถังนะครับถ้ามีรถฮะ
เดี๋ยวพี่นุ้ยอยากถามพี่นุ้ยอยากถาม
อะไร
เวลาไปซื้อเขามีแต่แผ่นหรือว่ามีเบ้านั่นด้วย
เอาเลือกร้านที่เขามีกระดาษทรายด้วยดิถ้าไปซื้ออันนี้มาอย่างเดียวหากระดาษทรายซื้อยากนะครับต้องหา
เขามีเป็นชุดใช่ไหม
ดู ใช่แล้วก็ ฮะ เขาขายแยกกันแต่เราต้องหาดูที่มันมีกระดาษทรายพร้อมกับตัวนี้นะครับเพราะว่าถ้าหาตัวนี้ได้กระดาษทรายหาไม่ได้จบเลยนะครับ
ไม่ได้ใช้
แล้วก็ ไม่ได้ใช้นะครับผมแล้วก็ถ้ามี ลูกหมูหรือหินเจียถึงไปซื้อตัวนี้นะไม่ใช่มีรถถังแล้วก็ไปซื้ออันนี้มาใช้ไม่ได้เวนต้องไปซื้อลูกหมูอีกนะ โอเคนะครับผมก็เข้าใจตรงกันนะครับก็อันนี้นะครับขัดได้นะครับขัดได้คือว่างานจะออกมาไวๆหน่อยนะครับถ้าเป็นรถถังก็จะยืดๆหน่อยช้าๆสักหน่อยนึงอารมณ์ดีนะครับค่อยๆค่อยๆใส่ไปแล้วกันนะครับก็อันนี้นะครับแคะแซะแงะเอามาฝาก FC นะครับผมก็จะได้ไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อรถถังนะครับหรือใครมีรถถังก็ซื้อกระดาษทรายก็แล้วกันนะครับไม่ใช่ไปซื้ออันนี้นะไม่ใช่ซื้อกระดาษทรายนี้ซื้อกระดาษทรายที่เป็นแผ่นแล้วกันแล้วมาใส่รถถังนะครับแล้วก็ถ้ามีอันนี้ก็ซื้อแผ่นอันนี้แล้วกันง่ายดีไม่ต้องไปซื้อรถถังมาขัดนะครับก็ประหยัดเงินนะครับก็นี่นะครับผมก็เห็นว่าเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยนะครับอย่าลืมนะครับตอนนี้นะครับแคะแซะแงะนะครับก็จะมีสบู่ออกมาขายแล้วนะครับใครนะครับก็ อยากจะลองอยากจะรู้ว่าสบู่ของแคะแซะแงะที่เอามาขายเนี่ยนะครับก็จะทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งหรือว่าสวยงามอะไรแบบนี้นะครับก็เขาเรียกว่าอะไรนะขาวใส ใช่ไหมพี่นุ้ย
ใช่
ก็เป็น
เอามาขายหรือว่าทำขาย
เอามาขายดิทำขายดิ
เออทำขายไม่ใช่เอามาขาย
ก็ นะครับใครนะครับเอา ไปลองใช้ทดลองใช้ก่อนนะครับก็ถ้าใครสนใจนะครับอยากจะ รับไปขายนะครับบอกแคะแซะแงะติดต่อโดยตรงเลยนะครับเบอร์โทรทิ้งไว้หน้าคลิปแล้วกันนะครับก็นี่ครับเห็นว่าคลิปแบบนี้นะครับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยแบบนี้มีประโยชน์นะครับยังไงก็อย่าลืมช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ